ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้พบกับอ๊อดสมจิตนะครับ หรือเป็นดิสพักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเก็บความรู้นะครับ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอารูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งทรงทวิกกี้นะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ ให้เพื่อนให้น้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาศึกษาหรือพัฒนานะครับ จากขอบปลายชายแนวที่ออสคัดหรือการตัดในโซนของซิกด้านจร โดยการคัดหรือการตัดในกึ่งลักษณะเฉลียง ปลายลายชายแนวที่เราคัด หรือการตัดในลักษณะของการโค้งมนในกึ่งลักษณะของใบหู อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับ เอาเกร็ดความรู้ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาสายงานในกึ่งของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของทรงทวิกกี้ จากงานคัดงานตัดในโซนของซิกด้านจรเสร็จแล้วออสมาดึงในโซนของดิด้านหน้า <coughs> ให้อยู่ระดับคิ้วนะครับ หรือระดับตาขอบลายชายแนวที่เราโค้งมนมาเชื่อมต่อในลักษณะของจร ปลายลายชายแนวที่เรายกมือหรือบิด หรือพลิกมือหรือสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวให้เขาปัดหรือเสยไปในโซนของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวในโซนของซีกข้างๆที่ออสดึงเข้าหาตัว center <coughs> หรือกึ่งกลางของศีรษะ อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการตั้งฉากหรือการดึงหรือการว่างกรอบลายชายแนวที่เราพลิกมือ หรือการสะบัดคัดเพื่อปัดลายชายแนวก็ปัดหรือเสย ตรงนี้ก็คือการทำงานในรูปแบบกึ่งของงานปัดหรือเสยนะครับ ในลักษณะของทรงทวิกกี้ สุดท้ายออสมาดึงในโซนของ crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของตัว center ในกึ่งกลาง อันนี้ก็คือการไล่หรือเก็บลักษณะของโหนกผม ตลอดจนขอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านหน้า ปลายลายชายแนวในโซนของซิกด้านจร ขอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านข้าง ตลอดถึงถึงการพลิกมือหรือสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวก็ปัดออกมาได้กึ่งของ smooth หรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม <coughs> เทคนิคตรงนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถ <coughs> แอดมินนะครับ หรือแท็กก็มาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรี ส่วนการคัดการตัดเสร็จแล้วจากขอบลายชายแนว ในโซนของซิกด้านจร ที่ออสโค้งมนนะครับ หรือการไล่หรือการเก็บลักษณะของหลังหู กรอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านข้าง ที่เราดึงหรือการโค้งมนเข้าหาโหนกหลัง ปลายลายชายแนวที่เราตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของโหนกผม กรอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านข้าง ที่เราใช้หวีรองนะครับ หรือเป็น scissor over comb ปลายลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะ หรือแซกลักษณะของผม กรอบลายชายแนวที่เราโค้งมนเข้าหาโหนกกึ่งกลาง หรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกกลาง อันนี้จะทำให้ปลายลายชายแนวหรือศีรษะ โครงสร้างหรือศีระหรือหัวเขาทุย ส่วนการพลิกมือหรือสะบัดคัดหรือการปัดในโซนของหลังหู กรอบลายชายแนวในโซนของโหนกหลัง ปลายลายชายแนวที่เราโค้งมนในหาตัว ลักษณะของกรอบลักษณะของความทุย อันนี้ก็คือการดิวการเจาะหรือการแซกลักษณะของหลังหู เทคนิคตรงนี้นะครับ หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชมนะครับ หลายท่านท่านก็สามารถเข้ามาศึกษา เอาแนวทางนะครับ หรืองานคัดในกัดในแนวของทรงทวิกกี้นะครับ ที่ออสแพนหรือแชร์นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านลองศึกษาลองพัฒนาดู <coughs> จากขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้ว ออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย ใกล้ลายเกณฑ์ก็คือหลังหูหรือขอบปลายชายแนวในโซนของโหนกหลัง ปลายลายชายแนวที่เราใช้หวีรองหรือกึ่งของ scissor over comb กรอบลายชายแนวที่เราโค้งมนลักษณะของโหนกหลัง ปลายลายชายแนวที่เราวางกรอบหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด <coughs> เพื่อไล่กรอบลายชายแนวให้ศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือสีละลายแนวหรือหัวเขาออกมาได้ทุย ส่วนการใช้หวีรองใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของขอบผม ปลายลายชายแนวตีนผมก็จะได้ smooth หรือลักษณะของความเนียนหรือลักษณะของความแนบ อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการเอาหลักการที่ออส <coughs> และทีมงานนะครับเอามาเผยแพร่มาแชร์ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากงานคัดงานตัดในโซนของซีกด้านซ้าย ออสดึงเข้าหาโหนกหลัง หรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง ความหมายก็คือการที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของการรวมให้มาอยู่กึ่งกลางหรือโหนกในโซนของซีกด้านหลัง ต้องการในศีรษะ โครงสร้างสีละ <coughs> ลายแนวหรือหัวเขาออกมาด้วยทุย <coughs> ส่วนการเดินกรรไกรนะครับ หรือการโค้งมนเข้ามาโหนกหลัง อันนี้ต้องการให้สองข้างปัดลายแนวชายแนวเข้ามารวมหรือกึ่งกลาง ส่วนการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวของฉากของผม ให้เขาออกมาลักษณะของความเนียนหรือแนบหรือลักษณะของความทุย เทคนิคการทำงานหรือการเรียนรู้ในแขนงของของทรงทวิกกี้หรือเป็นฟรีสไตล์ออสมีโอกาสดีกว่านะครับ ไปศึกษาไปเรียนรู้ที่อาร์เคซี่หรือเป็นที่อิตาลีนะครับ เราเอาแนวทาง เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอารูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในแนวกึ่งของ อาร์เคซี่หรือเป็นอิตาลีที่ออสมา pan มาแชร์นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านลองศึกษานะครับ หรือลองพัฒนาหรือเอาแนวทางต่างๆของอาร์เคซี่ได้ เสร็จแล้วออสมาเดินกรรไกรเพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือโซนของซีกด้านบน ให้เขาออกมาลักษณะของงานเด่นหรืองานผิวหวานโหนกลายชายแนวหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวในตัว center ที่เราโค้งมนมารับ หรือลักษณะของความทุย ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ที่เราปัดหรือเสยมาในโซนของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ที่เราคัดหรือการตัดในลักษณะของทรง ส่วนการออกแบบหรือดีไซน์ ศีรษะโครงสร้างเขาออกมาได้ทุย <coughs> จบงานออสมาตัดในโซนของซีกด้านจร โดยการพลิกมือหรือสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวหรือปัดหรือเสยไปในโซนของโหนกหลัง กรอบในโซนของซีกด้านหน้าที่เราตัดในกึ่งของผมม้า ขอบลายชายแนวที่เราเชื่อมต่อในลักษณะของจร ปลายลายชายแนวที่เราโค้งมนหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของจร ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบนที่เราพลิกมือหรือสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวหรือปัดหรือเสยไปในโซนของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวในส่วนของ center หรือลักษณะของโซนของซีกด้านบน กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของทรง <coughs> ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ที่เราดึงหรือการโค้งมนมารับในลักษณะของโหนกหลัง อันนี้ก็คืองานไล่หรือเก็บลักษณะของทรง ส่วนรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ที่เราดึงหรือเข้าหาตัว center หรือกึ่งกลางของศีรษะ อันนี้เราต้องการเคลียร์หรือปรับลักษณะของกรอบลายชายแนวเขาออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืน <coughs> อย่าลืมนะครับโครงสร้างสีละลายแนวรูปมงกุฎรูป heart เขาเป็นส่วนโค้ง เวลาเราคัดเราก็ตัด เราควรจะต้องโค้งให้เข้ากับโครงสร้างสีละลายแนว จบงานออสมาเช็คหรือการโค้งมนในลักษณะของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวในโหนกของโซนของซีกด้านหลัง ขอบลายชายแนวที่เราพลิกมือหรือสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวหรือไล่หรือเดินกรรไกรให้ขอบลายชายแนวก็ออกมาได้ผิว หรือลักษณะของความหวานนะครับ ส่วนการเก็บหรืองานดูรายละเอียด แน่นอนนะครับ เทคนิคตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านลองศึกษา หรือลองพัฒนานะครับ หรือเอาลองแนวทางดู ส่วนงานเช็คหรืองานเก็บลักษณะของสัดส่วนต่างๆ ความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหน้า ที่เราดึงเข้าหาลักษณะของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวที่เราพลิกมือหรือสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวก็ปัดออกมาได้สวย เสร็จแล้วออสมาเดินหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในส่วนของโหนกหลัง อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ครับวันนี้ผมออสสมจิตนะครับ หรือเป็นดิสพักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเก็บความรู้ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาความรู้ เอาสายงานที่ออสคัด หรืองานตัดหรืองานแชร์ออกมา สี่ ช่องทาง TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ S O M J I T ออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok ส่วนทางนะครับการดีไซน์หรือการออกแบบ อาจจะดูผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง TikTok เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ แต่อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่า โอ โอ ดี S O M J I T ออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป แล้วออสยังมีทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมหญิง หรือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรี หรือเป็นแชมป์ผมหญิง hair ฟรีสไตล์ในแนวความคิดสร้างสรรค์ <coughs> ตอนนั้นนะครับออสชนะเลิศงานคัดหรืองานตัดในกึ่งลักษณะของผมหญิง เป็นตัวแทนไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิค เอาการทำงานเอาสายงานที่ออสแข่งหรือแชร์หรือโชว์มาเผยแพร่ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook ส่วนทางนะครับ YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่า อี พี ความหมายก็คือ หนึ่งพันสามร้อย กว่าตอน ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้กันได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย หนึ่งพันสามร้อย กว่า อี พี เนี่ยก็คือมีทั้งผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้า งาน hairpiece งาน hair show ทุกรูปแบบที่ออนแผนหรือแชร์ไปศึกษาหรือพัฒนากันได้ ส่วนเข้าไปแล้วอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube แล้วออสยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพลองเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทั้งช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพ มีการทำงาน มีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านอาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร หรือสายงานที่ท่านถนัด ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทั้งช่องเรียว <coughs> ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ ปา Academy กันอยู่ จบงานออสมา blow นะครับ หรือมาได หรือมาเป่าเซตในลักษณะของทรง ในกึ่งของทรงทวิกกี้นะครับ หรือเป็น hair freestyle หรือเป็นแนวของอิตาลีหรือเป็นอาร์เคซี่ที่ออสเอาเทคนิคเอาการทำงาน เอางานคัดงานตัดตลอดจนถึงงานเซตงานจัดทรงในแนวของอิตาลีมาเผยแพร่มาแชร์นะครับ เข้ามาแล้วก็ก็สามารถศึกษาหรือพัฒนากันได้นะครับ ส่วนเข้ามาแล้วอย่างที่ออสเกิดนะครับ เป็นกำลังใจให้ออสอีกครั้งหนึ่ง ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จบงานจะเห็นนะครับ ศีรษะ โครงสร้างสีละลายแนวหรือรูปมงกุฎรูป heart หรือหัวเขาออกมาได้ทุย ทุยมากเลยนะครับ อันนี้เป็นแนวทางของอาร์เคซี่หรือเป็นเทคนิคหรือการตัดผมในแนวของอิตาลีนะครับ ศึกษาหรือพัฒนาหรือเอาแนวทางกันได้นะครับ ส่วนการม้วนนะครับ หรือการทำขอดหลอนหรือเป็นกึ่งของ curling ปลายลายชายแนวก็จะได้ออกมาเป็นกึ่งของสปริง หรือปัดหรือเสยนะครับ หรือการล็อกทรงออกมาได้สวยงาม เทคนิคตรงนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าลืมนะครับที่ออสแพนหรือแชร์ เปรียบเสมือนบ้านของท่านนะครับ ลองศึกษา ลองพัฒนานะครับ ลองเอาแนวทาง หรือการเรียนรู้ในแขนงกึ่งของทรงทวิกกี้ หรือเป็น hair freestyle อันนี้ก็คือการเรียนรู้หรือการออกแบบหรือการดีไซน์นะครับ ส่วนการไดหรือการเป่าเซตหรือการจัดทรงในลักษณะของ freehand หรือเป็นฟรีนะครับ finger dye นะครับ อันนี้สามารถที่จะเซตหรือจัดทรงหรือการออกแบบหรือการดีไซน์ได้ตามยุคตามสมัยนะครับ ส่วนบางท่านที่ชอบนะครับ อาจจะมีเป็น color cream นะครับ ใส่สีเข้าไปนิดนึง หรือฟักไฮไลท์นะครับ หรือการไล่ไล่ลักษณะของสีเป็นระดับนิดนึงส่งรูปแบบออกมาได้สวยนะครับ ส่วน twiggy นะครับ หรือเป็นฟรีสไตล์อันนี้แน่นอนนะครับ ศีรษะ โครงสร้างสีละลายแนวหรือหัวก็ออกมาได้ทุย ทุยมากเลยนะครับ หรือลักษณะของงานเด่นชัดนะครับ เทคนิคนะครับ แล้วพบกันนะครับ